ระหว่างนี้ก็นั่งพักไว้ก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย เออเฮ้ยมึงใครอะ มึงใคร เออ มึงใคร มึงเป็นใคร
มาบุกรุกทำไม
ฮะ มึงเป็นใคร
มาบุกรุกทำไม
เออ
มาบุกรุกทำไม
เออ เออ เออ
มาบุกรุกที่นี่ทำไม
เออ อ่า เออ
โอ้
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เข้ามา มา
มันใช้อะไรวะ
เป็นใครฮะ มาอยู่บ้านลุงเลียงได้ไงเนี่ย
เป็นผี ที่ลุงสามไปเฝ้าบ้าน
อะไรมึงรู้จักลุงสามด้วยเหรอ ฮะ มึงเข้ามา
กูเป็นบริวารของเขา เขา ให้กูเข้าบ้านหลังนี้
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะครับทุกคน ก็ วันนี้นะผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ป่าแห่งหนึ่งนะแต่ตอนนี้ผมเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยคือหลงเส้นทางทุกคนแล้วก็ได้มาทางผิด ไม่รู้ว่าผมเนี่ยกำลังไปทางไหนนะ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะต้องเดินทางไปหา อาจารย์อีกคนหนึ่งนะที่มาช่วยผมเมื่อวันนี้นะทุกคน แล้วก็แกเนี่ยช่วยผมเนี่ยปราบโจรในวัดร้างเนี่ยแบบสิ้นซากเลย ผมก็จะเดินทางไปหาท่านนะแต่ตอนนี้คือ ผมมาตามที่ท่านบอกเนี่ยไม่รู้ว่า มาถูกทางหรือเปล่าเหมือนจะหลงเหมือนกัน นี่โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อเลยนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปหาท่านอาจารย์กัน มันเป็นป่าแบบป่าทึบนะ แล้วก็เส้นทางเนี่ย ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่าทุกคน เหมือนว่าจะอยู่กลางเขาเลยแหละ ผมเดินทางมานานแล้วนะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้เดินมาทางนี้ผมก็เลย ติดตามมา เพราะท่านเนี่ยก็ อาจารย์คนนั้นเนี่ยก็ช่วยผมเนี่ยจัดการไอ้กลุ่มโจรที่อยู่ตรงวัดนะ ซึ่ง อาจารย์ท่านเนี่ยมีวิชาอย่างเยอะมาก แล้วก็ถือมีดเนี่ย อาคมแกเนี่ยโห เอาโจรเนี่ยแบบอยู่หมัดเลยนะ เหมือนหลงมา หลงมาตรงไหนไม่รู้ทุกคน เฮ้ย ทางนี้มันทางไหนอะ ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่านะ เหมือนว่าผมจะเจออะไรสีขาวตรงข้างหน้า ถ้าไม่ถูกคือผมเนี่ยมาทางผิดแน่นอน โห ต้องเดินอ้อมเขาไปไกลเลยนะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เจอบ้านคนนะ โทษ เป็นบ้านใครไม่รู้เหมือนกัน มีต้นไม้ต้นเนี้ยที่เขาปลูกไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แต่ ตรงนั้นอะ มีบ้านใครไม่รู้ แต่เริ่มคุ้นๆแล้วนะ เหมือนผมจะเคยมาหรือเปล่า ผมว่าบ้านหลังนี้ น่าจะเคยมานะ ไม่รู้ว่าทำไมเดินทะลุมาถึงบ้านหลังนี้นะ ไอ้นี่บ้านลุงกะเหลี่ยงหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดทุกคน ผมเดินจากเขาฝั่งนู้นนะ ไม่คิดว่าจะทะลุมาถึง บ้านของแกได้นะ โหลงมาถึงบ้านแกเลย นี่ ลุงกะเหลี่ยง มีคนอยู่ไหม เดี๋ยวลอง ดูว่ากองไฟเนี่ยมันนานหรือยังนะ ผมว่านานแล้วนะ น่าจะไม่มีคนอยู่ได้สักพักแล้ว ไม่ร้อนแล้วนะ กองไฟคือไม่ร้อนละ น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วมั้งที่เนี่ย ไม่คิดเหมือนกันว่าจะทะลุมาถึงบ้านของลุงกะเหลี่ยงได้ไง เพราะว่าเดินทางมาหาอาจารย์เนี่ย มันน่าจะไม่ได้มาทางนี้นะ หรือว่าอาจารย์เนี่ยจะบอกทางผิดหรือเปล่า ทะลุมาบ้านลุงกะเหลี่ยงเฉย โอเค ก็ไหนๆก็ถึงละ ผมก็เดินทางมาไกลด้วยเดี๋ยวหาน้ำ แล้วก็นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะ เดินทางกลับดีกว่า เพราะว่าอาจจะไปหาท่านอาจารย์ไม่ทันแล้วล่ะวันนี้ ระหว่างนี้ก็นั่งพักไว้ก่อนนะ
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เออเฮ้ย
อืม
มึงใครอะ
อืม
มึงใคร
อืม อืม
เออ
อื
มึงใคร
ม
มึงเป็นใคร
มาบุกรุกทำไม
ฮะ
อืม
มึงเป็นใคร
มาบุกรุกทำไม อืม
อ่า
อืม มาบุกรุกทำไมอืม
อ่า อ่า
อืม
อ่า
มาบุกรุกที่นี่ทำไม
เออ
อืม
อ่า เออ
โอ้
เนี่ย
โอ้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 
เข้ามา
โอ้ โอ้
มา
มันใช้อะไรวะ อืม อืม
เป็นใครฮะ มาอยู่บ้านลุงกะเหลี่ยงได้ไงเนี่ย
กูเป็นผี ที่ลุงสามไปเฝ้าบ้าน
อะไรมึงรู้จักลุงสามด้วยเหรอ ฮะ มึงเข้ามา
กูเป็นบริวารของเขา เขา ให้กูเข้าบ้านหลังนี้ ห้ามให้ให้ผู้ใดบุกรุก
กูไม่ได้บุกรุกเว้ยกูหลงทางมาถึง
มึงใช้อะไรวะ ปวดแสบปวดร้อนเหลือเกิน
มันโผล่มาจากไหนไม่รู้นะ อยู่ดีมาถึงบีดคอผมเลย
กูกะจะเอามึงให้ตาย
นี่นะผมใช้ได้ใช้เหล็กไหล
บุกรุกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ที่ท่าน อาจารย์ให้มานะ
เออ
มันถึงกับกลัวหนีไปนู่นเลย บีบคอผมเจ็บเลย
กูกะจะให้มึงตาย รอดมาได้ก็เลย
มันบอกว่ามันเป็น
กูเป็นบริวารของลุงสาม
บริวารของลุงสามนะ แล้วมึงไม่รู้เหรอฮะกูก็รู้จักลุงสามอะ
กูไม่สนใครจะรู้จัก
ฮะ
กูจะฆ่าให้หมดผู้ที่บุกรุก
มึงกล้าเข้ามามึงเข้ามา
มีแค่ลุงสามที่กูยกเว้น
มึงมา
กูเป็นบริวารของแก กูจะเอาชีวิตทุกคนที่เข้ามาที่นี่ มึง เกือบจะตายด้วยน้ำมือของกู
เหมือนว่าลุงสามเนี่ย ให้มันเฝ้าอยู่ที่นี่นะ
กูเป็นผีเฝ้าบ้านที่นี่ กูจะฆ่าทุกคนที่เข้ามาบุกรุก เช่นมันแบบคนแบบมึง
แล้วเจ้าของบ้านไปอยู่ไหนละฮะ
กูไม่สนเจ้าของบ้าน ตอนนี้กูเป็นคนดูแลปกปักรักษา
แบบนี้ถ้าคนมาเนี่ยจัดการ
ใครมาก็ตายหมด
มันเนี่ยจัดการหมดเลยนะ เหมือนว่าเป็นคนเฝ้าที่นี่
ดีเจสามทำบุญเสื้อผ้าให้กู
ไอ้นี่ลุงสามทำบุญเสื้อผ้าให้มึงเหรอฮะ
เออ
มาอยู่ที่นี่นานยัง
กูมาอยู่ที่นี่นับสัปดาห์แล้ว กูจะเอาชีวิตทุกคนที่เข้ามาที่นี่
มึงเอาชีวิตกูไม่ได้หรอก กูมีเหล็กไหลอยู่
เมื่อกี้กูก็เกือบได้ ถ้ามึงไม่มีของดีสักอย่าง
ก็เอาของดีมาไงมึงกล้าเข้ามาไหมล่ะ
กูก็ฆ่ามึงง่าย
มันทำร้ายหมดเลยนะถ้าคนเข้ามาที่เนี่ย
กูจะไม่ปล่อยให้มึงออกจากป่าแห่งนี้ กูจะเอาชีวิตมึง
มึงเข้ามา เข้ามา เหมือนมันจะกลัวนะ หลบไป ไปเลย ไป กล้าเข้ามามึงเข้ามา ไม่แปลกหรอกมึงต้องเป็น คนที่ดูแลที่เนี่ย เหมือนว่าลุงสามเนี่ยจะบอกว่าให้จัดการทุกคนที่เข้ามาที่นี่ได้เลยนะ
เป็นคนแบบมึงเลย ที่กูจะเอาชีวิต
มึงเข้ามา มึงกล้ามึงเข้ามา
กูไม่สนใครทั้งนั้น ถ้ามึงไม่มีของดีสักอย่าง มีหรือมึงจะไม่ตาย รีบรีบไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้ ก่อนที่กูจะหักคอมึง
เหมือนกูกลัวมึงมาเลย
ไม่มีใครบ้ามึงเลี้ยง
แค่ต้องการมานั่งพักเว้ยกูหลงมา
ใครหลงมาที่นี่กูก็เอาชีวิตหมด
โหแต่มันไล่ล่าชีวิตคนอื่นหมดเลยนะถ้าใครหลงมาที่นี่
กูไม่สน
มันว่ามันเนี่ยต้องเป็นคนเฝ้าที่นี่แน่นอน แล้วลุงกะเหรี่ยง แกไปอยู่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วเจ้าของบ้านไปอยู่ไหนแล้ววะ
เจ้าของบ้านมันไปกุดไปเกินแล้วมั้ง
เฮ้ยมันพูดแบบนี้หรือว่า พวกลุงกะเหรี่ยงเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วอะ เพราะว่าผมไม่ได้มานานเลยที่เนี้ย
มึงนี่ปากดีนะ
ไม่คิดว่าจะมาเจอมันด้วย
กูจะจับหักคอให้
มึงเข้ามาเลยถ้ามึงไม่กลัวมึงเข้ามา
โอ้
มา
โอ้
มา
โอ้ โอ้
เอาไป
โอ้ โอ้ มึงใช้อะไรวะนะ
มันหลบใจเลย แต่มันกลัวจริงนะทุกคน
โอ้ มึงใช้อะไรวะ
เหล็กไหลเจ็ดสี่ไง
มันแสบร้อนอย่างนี้
ไม่รู้จักหรอวะ
แสบร้อน
ร้องทรมานมาก
กูแสบร้อนมากๆ
มึงอย่ามายุ่งกูแล้วปล่อยกูกลับไปดีๆ
กูแสบร้อน
เพราะว่ากูจะกลับแล้ว
กูแสบร้อน
กูแค่หลงทางมา
มากๆ มึงหลงทางมาที่นี่ ก็นับว่าชีวิตมึง สิ้นสุดลงแล้ว
ชีวิตกูสิ้นสุดลงไม่ได้หรอกมึงกล้าเข้ามาไหมล่ะ
ชีวิตใครเข้ามา กูก็จะตายหมด มันเป็นคำสั่ง กูจะได้ถูกปลดปล่อยสักที
ลุงสามสั่งมันไว้นะ
โอ้ย กูเป็นผีที่เชื่อฟังคำสั่ง ถ้ากูฆ่าใครได้ กูก็ จะได้ถูกยกย่องถูกปลดปล่อย เห็นคนแบบมึง
แบบนี้คนมาก็ต้อง มึงก็ต้องจัดการหมดเลยอะดิ
กูฆ่าไม่เลี้ยง
ไม่คิดหรอว่าคนอื่นก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนกัน ฮะ
กูไม่สน
ไอพี่บ้า ไปเลยกูจะกลับแล้ว
กูเป็นแค่บริวาร
ผมว่าผมอาจจะต้องกลับไปทางนู้นนะเพราะว่าทางเดิมเนี่ยรกมากกลับไม่ได้แน่นอน
กูจะเอาให้หมด คนที่เข้ามา
แต่ตอนนี้ต้องรอให้มันเนี่ยไปที่อื่น
มึงจะใช้ ทางผ่านแห่งนี้ มึงต้องเอาอะไรสักอย่างมาแลก
เอาไปเนี่ยเอา เอาไป หลบไป หลบไป หลบไปหลบไป
มึงอย่าหวังเข้ามาที่นี่อีก โอ้
กูบอกกูแค่หลงทางมาไง เนี่ย
โอ้ มึงจะไปไหน
ปล่อยมันอยู่เฝ้าที่นี่ไป
ฮะ
ไป อย่าเข้ามา
กูจะเอาชีวิตมึง โอ้
จอนถอยก่อนดีกว่า ไม่คิดว่าจะมาเจอไอ้นี้ด้วยนะมันเป็นผีลุงสามนะ ที่คอยปกปักรักษาอยู่ที่นี่ แล้วมันต้องการทำร้ายทุกคนที่บุกรุกเข้ามาที่นี่นะ
กูจะเอาชีวิตมึงไปอยู่ด้วย
ไปเลย ก็ได้ออกมา ด้านนอกแล้วนะตอนนี้คือ ออกมาถึงไร่ด้านนอกแล้วตรงนี้ ก็จะมีผีอยู่ เมื่อกี้นะครับเป็นผีลุงสามที่คอยเฝ้าอยู่แถวๆนี้นะ แล้วก็ เหมือนว่าลุงสามเนี่ยก็จะกำชับมันเนี่ยบอกว่า ถ้ามีคนมาเนี่ยให้จัดการแล้วก็ไล่ไปหมดเลย ซึ่งผมเนี่ย ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาโผล่ที่นี่นะหลงมาจริงๆ แล้วก็จะมาหาท่านอาจารย์ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทาง กลับ ไม่รู้ว่ามันตามมาหรือเปล่านะ ได้ออกมาไกลพอสมควรแล้วทุกคน มันคงจะ ไม่กล้าตามมา แล้วละ หรือว่ามันเนี่ยจะเป็นเขตที่มันเนี่ยออกมาไม่ได้ อาจจะถูกกักขังไว้อยู่ให้เฝ้าอยู่แบบนั้นนะ เดินไปมาเนี่ยมาทะลุหลังบ้านลุงกะเหลี่ยง แต่ จากที่ฟังมันพูดเนี่ยคือ ลุงกะเหลี่ยงเนี่ยเหมือนว่าจะ เสียชีวิตไปแล้วนะ ผมว่าก็อาจจะเป็นได้ ไม่รู้ว่าถูกมันจัดการหรือเปล่า งั้นวันหลังเนี่ยผมค่อยไปหาท่านอาจารย์ใหม่แล้วกัน เพราะวันนี้คง ไปหาไม่ได้แล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยทุกคน